เราก็จับ เอามาใส่กระมังทุกอย่าง20 บาทเนี่ย
ทุกอย่าง20ทุกอย่าง20
เนาะแล้วเอาดินใส่ตรงไม่ต้องเอาดินใส่เอาเนี่ยหอยนะเว้ย เอาใส่ทุกอย่าง20 บาท แล้วเอาปอดใส่น้อยๆเนาะเอาปูไว้ ให้กินอาหารวันละ1 เม็ด
ตัวละใช่ไหมคะ
ใช่ตัวละ
เม็ดนี่คืออะไร
หัวอาหารปลาดุก
กะละมังละตัว
กันบางละตัวนะครับ ไม่งั้นมันกัดกัน
มาฐานแม่พ่อศพ
แล้วก็อาหารปลาดุก วันละเม็ด ห้ามเกินนั้น
อ๋อ
ทิ้งลงไปให้มันกิน ทีนี้ พอลูกมันดำห้ามไปจับนะ ถ้ามันเกิดเป็นไอไข่สีเหลืองเนาะ เราห้ามจับเด็ดขาด ถ้าจับปั๊บมันจะสลัดทิ้งทันที
ต้องจำกัดไหมคะว่าจะวางตรงที่แสงจ้าแสงน้อย
ร่มครับ
ในร่ม
ต้องในร่ม แล้วก็บ่ให้มีนกกระปูดตาแดงเอานกกระปูดนี่ผมนั่นสำคัญครับตกกินเลยนะ
น้ำแห้งก็ได้
อัดเสียงไว้
เสียง
อัดเสียงของ
นกปากห่างอีก
บ่แล้วนะว่าทำ
จบครับ ถ้าบ่อน้ำใสคือบ่อที่โกหก
พวกเขาขายกับปูไม่พอพันแม่พันซื้อตอนนั้น
โกหกครับ เป็นการโกหกเด้อที่ท่านมาอยู่ใน YouTube ที่เลี้ยงในบ่อปูนน่ะโกหกหมด
ถ้าเป็นบ่อปูนแล้วเอาดินใส่ได้ไหม
จบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมปูมันจะฟอกอากาศตอนกลางคืน เด้อ
มันปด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 
ใช่ครับมันจะฟอกอากาศตอนกลางคืน ตอนกลางวันมันจะไปหลบ มันจะหลบถูกนะครับเนี่ยพูดถูกไหมตอนกลางวันมันจะไปหลบตอนกลางคืนมันจะออกมาฟอกอากาศ แล้วทีนี้ในกรณีที่ฟอกอากาศคือฟอกอากาศเสียออกแล้วก็ดูดของดีเข้า ทีนี้ถ้าเรากักบริเวณ มันเดินไปหมดไหนกับคุณ มันจะไปหาน้ำใสไหน นี่เรื่องปกติเลยมันจะไปหาน้ำใส ถ้าเราเอาดินใส่ยิ่งตายเร็ว แล้วถ้าไม่เอาดินใส่ล่ะทีนี้ ให้เกลือไม่ได้ ท่านก็ต้องหา แคลเซียม มาเสริม หาโปรตีนมาเสริม
กระดูกงัว
ท่านก็เพิ่มค่าใช้จ่ายไปอีก
ก็ดูหัวมันทิ้ง
บ่อดินจะดีกว่า
บ่อดินก็ปล่อยทิ้งเลย ไม่ต้องทำปล่อยทิ้ง
แล้วมันจะไม่ตาย
ทิ้งหัวหน้าอ้อมเมื่อวัน
ปีแรกท่านต้องล้อมหรือ
ท่าน
ท่านต้องอ้อม
ท่านต้องรอ
ท่านต้องอ้อมด้วยนะ
ต้องร้อม
ท่านต้องรอ
กระเบื้องกระเบื้องนี่แหละกระเบื้องเก่าๆนี่ล้อมเลย เพราะว่าปีแรกมันยัง เขาเรียกว่ายังไงนะ มันยัง
ไม่เอากัน
มันยังใหม่
เขาเรียกว่ามันยังหา อาณาจักรมันไม่ได้อุ้ยบอกภาษา
เพราะว่ามันยังไม่
อาณาจักร
ยังไม่โลก
อาณาจักรมันจะเม็ดพูดเม็ด มันตัวผู้ตัวหนึ่งจะอยู่เม็ดหนึ่ง นี่คืออาณาจักรมันมีตัวผู้ตัวหนึ่งเข้าไปใกล้ปั๊บเรียบร้อย สู้กันทันที
มันอยู่ทินไผทินมัน
แม่อยู่ตัวละเนาะ
อุ้ยยากนะครับ
ครูคะต้องอนุบาลลูกมันไว้กี่วันถึงจะปล่อย
อนุบาลลูกผมไม่แนะนำให้อนุบาลนะครับ พอลูกมันไข่ปั๊บมันขึ้นสีดำปั๊บสลัดเลย สลัดไข่ออกเลย สลัดออกเลย เอาตัวมัน
แกงใส่น้ำ
แกงใส่น้ำเลย
สาธุ
พอจะมันออกปั๊บ พอจะมันออกปั๊บใช่ไหม เอาแม่มันปล่อยลูกสาดทิ้งเลย สาดลงในบ่อนั่นแหละ
สาดลงน้ำ
สาดลงน้ำได้เลย
ว่าสาธิตคุณโคก
ไม่
เอา
สาดลงบ่อเรา
เอาจากสี่คู่
บ่อเดิมใช่ไหมครับ
บ่อเดิมครับ
เอาจาก3 ชั่วโมงบอกให้มาคุยเรื่องกันเรื่องกระปู
เชื่อไหม ถ้าใครจะไปเรียนคอร์สปูนะ
ยังไม่เชื่อยังไม่ท
ไปถ้าจะไปเลี้ยงปูจริงไปเรียน1 วันที่เขาไปศึกษา แต่เลี้ยงกุ้งก็1 วัน กุ้งฝอยผมทำได้ปีละตันนะ
ำแต่คอยสลัดมือหนึ่งจบตุก
กุ้งฝอยเนาะ ตอนแรกตอน โอ้ผมอยู่ อุทุมพรตอนนี้กำลังสยายไปอยู่บ้านสนอยกำลังสยายเมียใหม่บ้านสนอย
นั่นแสดงว่าครูมีเมีย
ว่าเลยว่าเลย
แสดงว่าครูมีเมียอยู่แล้วนะคะ
ขนาดนั้นเชียว
ว่าเลย
วันกลับบ้านนี่สั่งได้ไหม
จังไหนจังหูแถว
ฮะ เอาโมเมนต์นี่หนีมีคนบ้านสนอยบ่
เกือบ
เอาผมจำผิดอยู่ว่ะ
ร้อนตัวอีกแล้ว
น้องได้บ่
อันนี้ครูเก่ง ครูเก่งไอ้ถ้าเกิดปูเขาปล่อยรวมกันหลายๆ มันบ่เกิดการผสมพันธุ์พอสมลูกลูกสมแม่มันมีปัญหา
ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้เด้อ
เอาบ่เป็นหยังเนาะ
เขาเลือกขนาด เขาเลือกขนาด3 เดือนเท่านี้4 เดือนเท่านี้5 เดือนเท่านี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยนะ
ปูเขาจะเลือกเอง
ถ้าเรานี่เลยเลือกขาย โอ้ยตายแล้ว ตอนกลางคืนเข้าไปดูในเฟซในเฟซผมนะครับผู้ใหญ่เก่งอดิเทพโอ้นี่อดิเทพฟาร์มมีผู้ใหญ่เก่งอดิเทพฟาร์มเฉย อดิเทพฟาร์มแล้วท่านก็ไล่ดูเรื่อยๆท่านจะเห็นกิจกรรมเกี่ยวกับการจับปู ผมจะจับช่วงเดือน6เดือนอะไรจับขายนะ มีคนสั่งเป็นหมื่นคู่นะครับ
คู่ละเท่าไหร่
คู่ละสอง
คู่ละ
ละ80
คู่ละ200
ถ้า3 เดือน
เอาที่มันจะ ไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยไม่
ถ้าเป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมถ้าเป็นปูที่พร้อมผสมนะครับ มันจะเป็นคู่ละ50 คู่ละ50
อืม
บาท แต่ถ้าท้องแล้วคู่ละ100แต่ถ้า
พร้อมสลัดลูก
พร้อมสลัดลูกตัวละ200นะครับ
น่าจะเอาพร้อมสลัดลูกแล้วสลัดปุ๊บเททิ้งเลย
เป็ดกินเรียบร้อย
เอาเดือนเดียว
คู่ค้าขายได้ครั้งหนึ่งเยอะสุด
ขายได้ครั้งหนึ่งเยอะสุดเนาะที่ส่งก็คือครบ1,000คู่ส่ง
ถึงแสน
1,000คู่ส่ง ก็ไม่รู้เนาะ ก็ไม่รู้
วิธีการส่งไปยังไงครับ
ก็มีส่งอะไรนะรถประจำทาง
ไม่ค่ะต้องใส่ภาชนะอะไรต้องใส่ยังไงทำยังไง
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ถุงยาง
กล่องขนมอ่ะกล่องขนมหน่อยๆอ่ะ
กล่องโฟม
มันมาใต้ป่ะคะ
เหมือนเพิ่นเอามาให้กินน่ะนะ
ค่ะ
กล่องใส
ชั้นน่ะนะ
ใสใส
แล้วมันจะไม่ตายใช่ไหมคะมันจะหายใจ
มันไม่ตายครับ ขนมชั้นน่ะ
ขนมชั้นใสๆอ่ะ
ใช่เอาใส่เนื้อตัวแล้วแก๊ปเปิลเลย
ต้องเจาะรูไหมคะ
แก๊ปเปิลไงแก๊ปเปิลมันจะมีรูยังไง
มันจะหายใจออก
มันก็อยู่ใน
โอ้ยมันอยู่ใน
ทรงเคอรี่
ถ้าส่งไปวันเดียวมันก็ถึงแล้ว
2 วัน 3 วันก็อยู่ได้นะครับ เนาะทีนี้กุ้งน่าสนเด้อ กุ้งตอนนี้แต่ก่อนผมจะขายเป็นกิโลเด้อ ไม่ใช่กิโลละกิโลละ200บ้างไอถาดบ้างถาดละ20แต่ตอนนี้ ท่านเชื่อไหม
ให้ฟรี
เขาเริ่มมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
เราดูได้ไงว่าเป็นตัวเมียตัวผู้
มันมีกล้ามเหรอเนาะ
ตัวผู้มันกับมี
ผู้มีกล้าม
ใช่กล้ามใหญ่ด้วยครับ
อืม
กล้ามยาวอย่างนี้เลยนะ
กินตั้งแต่
ตัวเมียก็ไม่
กุ้งฝอยตัวเมียมันก็จะมีหัวเขียวๆไข่เหรอเนาะ
บ่นึกว่า
เจ้าเนาะ
ไข่
เรียกว่าก็ได้ ใช่ไหมไข่อยู่ที่ไข่มันจะอยู่ที่หัวก่อน
เขาเรียกว่าไข่เรียกว่ามัน
แล้วก็มันก็จะลงมาเรียกว่ามัน
มันกุ้งไงคะ
ไม่หรอกเราเข้าใจผิด ไข่มันจะสีเขียวที่หัวใช่ไหมแล้วมันก็จะลงมาตรงนี้
มันจะลง
แล้วทีนี้กุ้งเลี้ยงง่ายยังไงนี่เหมาะกับพวกท่านนี่ทำคลองไส้ไก่อย่างนี้นี่ ทำคลองไส้ไก่แล้ว
เพราะมันบ่หูนี้เนาะ
เหมือนมันหมูนี้นะ แล้วทีนี้ ท่านปล่อย
นี่แม่โพสพ
ท่านปล่อยน้ำให้สวนนะ
ได้ทำอย่าง
ปล่อยน้ำให้สวน ไม่ใช่ปล่อยน้ำให้ตกนะ ถ้าปล่อยน้ำตกคือการเพิ่มออกซิเจน
หมายถึงปล่อยน้ำให้มัน
ปล่อยน้ำให้มันเสมอกันครับ
ปล่อยน้
ให้มันไหลอย่างนี้
ให้มันไหลได้
ให้มันไหลได้
ให้มันลาบให้มันลาบกับพื้นน้ำใช่ไหม
ให้มันเสมอกับพื้นน้ำปล่อยสายยางเขานี่นะ
ครับครับ
ที่ผมเลี้ยงกุ้งทำไมผมถึงต้องเลี้ยงเนาะมันเป็นบ่อที่ผมต้องเติมน้ำนะผมก็เลยคิดว่าทำยังไงผมจะได้ประโยชน์จากการปั๊มน้ำมาใส่ ได้ค่าไฟนะผมก็เลยคิดค้นการเลี้ยงกุ้ง
คนคิดคน
ทีนี้ก็เลยได้ ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำใส่ ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำสวนกุ้งจะไม่ไข่เด็ดขาด ถามว่าไข่ไหมไข่แต่ไม่สลัด กุ้งมันจะมาเล่นน้ำแล้วก็ดีตัวขึ้นแล้วก็
เขารู้ว่า
ำไอ้ที่
ขาออกค่ะ
ที่มันมาน้ำแล้วมันใส่ก่อนบ่
ใช่ครับ มันจะมาดีตัวออกแล้วก็
อ๋อ
แล้วมันก็ไข่จะหลุด มันไม่มีกล้ามเหมือนอย่างอยู่ มันไม่มีกล้ามเหมือนปูไหน ปูนี่จะไปยืนโกงขาแล้วก็เขี่ยเอากล้ามนี้เขี่ยลูกออก
ทุกช็อตเจ้าจอบทุกช็อต
เนาะ
โอ้คนใส่ใจเนาะ
ประสบผลสำเร็จ
ปูใช่ไหม
ค่ะ
ปูผมบอกเลยว่าถ้าท่านเลี้ยงนะท่านต้องทำใจนะ3 ปีท่านถึงจะเห็นปู 3 ปีนะครับ
มันไปไหนแล้ว
ไม่
เลี้ยงปู3 ปีแต่เลี้ยงหนูปีหนึ่ง
เลี้ยงหนูก็ปีนึงก็เห็นแล้ว แต่ต้อง
คนพุ่นเลี้ยงอีหนู
เลี้ยงอีหนู
เออถ้าอีหนู
เลี้ยงมาหลายปีแล้ว
โอ้ยถ้าเลี้ยงหนูแป้ง
อีหนูผมเลี้ยงไม่ได้อีหนูเนี่ยผมโสด
มือเดียว เห็นผลเลย
อีหนูน่ะว่าต้องเลี้ยงหลายมือ
เวลา
หมดเวลาเนาะ
โฆษณา
กำลังมัน
อ่ะโอเคยัง
ครับ
โอเค